การขนส่งทางบกผู้อำนวยการสำนัก มาตรฐานทะเบียน และภาษีรถกรมการขนส่งทางบกผู้อำนวยการสำนักเทศกิจ
ประจำจังหวัดและเงื่อนไขการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะ ปีห้าหกนะครับ ซึ่งกำหนดให้คณะกรรมการประจำจังหวัดมีหน้าที่ในเรื่องกำหนดสถานที่ รอรับคนโดยสารที่ตั้งวินและก็กำหนดเส้นทางและท้องที่ในการ
ส่งผู้โดยสารจะต้องดำเนินการจดทะเบียนเป็นรถจักรยานยนต์ สาธารณะและต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนด จึงมีการออกกฎกระทรวงเทาสาธารณภัยจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นกรรมการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมือง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป มีสาระสำคัญดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกินอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง หก แต่งตั้งคณะอนุกรรมการประจำท้องกำหนดให้ผู้ที่มีความประสงค์จะขอจดทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะได้ยื่นคำขอต่อนายที่มีเครื่องกำเนิดพลังงานอย่างอื่นนอกเหนือจากเครื่องยนต์สันดาปภายใน ต้องมีและเครื่องอุปกรณ์ตาม ที่กำหนดในกฎกระทรวงว่าด้วยการนั้น ข้อหก
เชิญครับที่ประชุมมีประเด็นสอบถามการเพิ่มเติมไหมครับ
ครับเรียนเรียนท่านประธานและที่ประชุม
ล้อพ่วงข้างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือวิถีเขา มันเป็นวิถีแล้ววันนี้มันกลับมาสู่กระบวนการ ที่กฎหมายยังไม่รองรับเนี่ยเราจะหาวิธีอย่างไรไปทำให้มันถูกต้องเป็นโจทย์ที่
ตั้งแต่ร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิมหมายเลขหมายเลขคิวรถหมายเลข ผู้ประจำรถก็ยังต้องใช้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เรียนเรียนเพิ่มว่าในการซื้อรถจริงๆและรถจักรยานยนต์เนี่ยที่ในข้อเท็จจริงเนี่ยบางคนอาจจะติดข้อมูลในเรื่องของไม่สามารถที่จะติดเรื่องสินเชื่อนะ
เห็นว่าเมื่อเช้าก่อนที่ประชุมคุยกันนอกรอบว่ามีอ่าวลึกด้วย แสดงว่าข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นปัจจุบันใช่ไหมครับ
จักรยานยนต์สาธารณะ ในการให้บริการแก่ผู้โดยสาร ไม่มีประสิทธิภาพจึงได้แก้ไขเพิ่มเติม เงื่อน